แต่ว่าข่าวแรกคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดียักยอกเงินจากบัญชีของวัดบวรนิเวศวิหารแล้วก็วัดสาขาเนี่ยรวมกว่าสองร้อยล้านนะครับเกี่ยวโยงอย่างที่บอกไปวัดสาขามีทั้งที่อยุธยาแล้วก็ที่จังหวัดตราดเนี่ยนะฮะหนึ่งในวัดสาขาที่จังหวัดตราดนั่นก็คือวัดรัตนวรารามอำเภอบ่อไร่นะครับวันนี้ทางรองผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะครับเดินทางไปพบกับทางเจ้าของโรงโม่เพชรสยามศิลาตราดจำกัด ชื่อคุณสุรศักดิ์นะครับพร้อมกับลูกชายแล้วก็ ทางพระครูกิติวัฒนคุณเจ้าอาวาสวัดรัตนวรารามนะฮะไปติดตามเส้นทางการเงินที่คนสนิทของ สมเด็จพระวันรัตอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรยักยอกเงินไปกว่าสองร้อยล้านบาทนะครับการสอบปากคำในครั้งนี้ครับมีการสอบถามเรื่องเงินที่ทางโรงโม่เพชรสยามศิลาตราดเนี่ยรับการโอนเงินผ่านเข้ามายังบัญชีของบริษัทนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไปสอบถามว่าเบิกจ่ายต่างๆเนี่ยไปทำอะไรให้กับใครเนี่ยนะครับรวมทั้งมีธุรกรรมการเงินยังไงบ้างนะครับซึ่งทางเจ้าของโรงโม่คุณสุรศักดิ์เองรวมทั้งทางเจ้าอาวาสวัดรัตนวรารามพระครูกิติวัฒนคุณก็อธิบายเรื่องของการเบิกจ่ายแล้วก็นำเอกสารการเบิกจ่าย ห้าสิบถึงหกสิบ หน้าโดยประมาณมาแสดงนะครับหลังจากสอบปากคำนานกว่าชั่วโมงครึ่งนะฮะทางรองผู้กำกับการกองปราบพันตำรวจเอกอเนกบอกว่าการมาสอบปากคำทั้งสามวันนี้ครับ ต้องการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของสมเด็จพระวันรัตนะครับที่มีการโอนเงินจากทางธนาคารกสิกรสาขาบางลำพูเนี่ยส่งมายังบัญชีของโรงโม่นี้นะฮะเป็นเงินจำนวนมากเพื่อก่อสร้างวัดรัตนวรารามที่มีมูลค่าเกือบสองร้อยล้านนะครับจึงต้องมาตรวจสอบว่ายอดการโอนเงินการใช้จ่ายต่างๆตรงกันหรือเปล่า ซึ่งพบว่ามีความโปร่งใสแล้วก็ยอดการโอนเนี่ยตรงกันครับส่วนสาเหตุที่ต้องโอนเงินเข้ามายังบัญชีของโรงโม่เพชรสยามศิลาตราดเป็นเพราะว่าเจ้าของโรงโม่เป็นคนบริจาคที่ดินให้สมเด็จพระวันรัตเพื่อก่อสร้างวัดกว่าหกสิบไร่นะครับจึงต้องการ ได้ดำเนินการโอนเงินมาให้แต่ว่าการเบิกจ่ายเนี่ยก็จะมีทางเจ้าอาวาสวัดและก็คนของสมเด็จพระวันรัตดูแลและก็เบิกจ่ายเองโอนแต่ละครั้งเนี่ยตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีเนี่ยนะครับ นับร้อยครั้งจำนวนแต่ละครั้งก็ไม่เท่ากันนะครับแต่จากการตรวจสอบทั้งต้นทางปลายทางไม่มีปัญหาเพราะว่ายอดตรงกันโดยเฉพาะปลายทางทั้งเจ้าอาวาสและเจ้าของโรงโม่เนี่ยมีความชัดเจนโปร่งใสไม่พบข้อพิรุธว่ามีการทุจริตแต่อย่างใดส่วนกรณีที่คนสนิทของสมเด็จพระวันรัตยักยอกเงินนั้นจะมาจากส่วนไหนอันนี้ยังไม่ขอตอบแต่ว่าอยู่ในรายละเอียดของสำนวนครับ
ธุรกรรมทางเงินที่เราสงสัยเนี่ย จะอยู่ที่ต้นทางที่ สาขามากกว่านะครับ ก็ต้องเรียนว่าในปลายทางตรงนี้นะครับ ในเรื่องความชัดเจนในเรื่องของทางทางชาติชาติทาง ท่านเจ้าอาวาสนะครับแล้วก็ทาง เจ้าของโรงโม่ที่ดูแลอยู่อันนี้มีความชัดเจนชัดเจนมีความโปร่งใสเอางี้แล้วกันนะครับก็ยืนยันได้ว่า ผู้เกี่ยวข้องทำด้วยจิตศรัทธาก็ในเรื่องการสรุปคดีก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าต้องเรียนว่า เราต้องขอข้อมูลจากทางธนาคารนะครับแล้วก็สอบพยานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีเส้นทางการเงินจำนวนมากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาในการทำงานนะครับ
มีการตรวจสอบยังไงต่อไปไหมคะกับตัวทางคุณเนยเอง
ตอนนี้ต้องเรียนว่าทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกองบังคับการปราบปรามเราก็ ตรวจสอบครับตรวจสอบทั้งตัวของคุณเนยและบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับแล้วก็ อาจจะมีบุคคลอื่นด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องเราตรวจสอบที่
มีมีเบาะแสหรือยังคะสำหรับตัวบุคคลอื่นที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ก็เริ่มมีเบาะแสนะครับแต่ขอขออนุญาตเก็บไว้ในสำนวนนิดนึงก่อน
ฝั่งของลูกชายเจ้าของโรโม่ก็ยืนยันความบริสุทธิ์นะครับแสดงบัญชีทั้งหมดในการเบิกมาเพื่อที่จะก่อสร้างวัดนะครับซึ่งยืนยันว่าการเบิกจ่ายเนี่ยเป็นไปตามที่ได้รับมาจากทางสมเด็จพระวันรัตจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบล้าน เหลือเงินอีกประมาณสิบสี่ล้านด้วยกันนะฮะยอดสุดท้ายที่โอนมาก็คือสิบเก้าล้านนะครับเป็นบัญชีของวัดรัตนวรารามแล้วก็ได้ใช้ไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับที่ผ่านมาหลังจากเกิดประเด็นเนี่ยทำให้ถูกพุ่งเป้ามาที่บริษัทนะครับซึ่งก็ชี้แจงความชัดเจนแล้วก็ยังยืนยันว่าจะก่อสร้างที่เหลือให้เสร็จตามวัตถุประสงค์ของสมเด็จพระวันรัตครับ
ก็นำเอกสารทุกอย่างเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับ ก็อยากจะให้ สังคมทุกคนเข้าใจนะครับ เพราะว่าเราก็ ช่วยดำเนินการให้เพื่อว่าวัดให้เสร็จโดยเร็วเพื่อเป็นศาสนสถานของคนจังหวัดตราดนะครับ เพื่อว่าสร้างความเจริญให้กับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ย้อนกลับไปนะฮะคุณผู้ชมฮะคดีนี้เนี่ยที่มันมีประเด็นหลังจากที่ทางตำรวจกองปราบเนี่ยจับกุมในเนยลูกศิษย์คนสนิทที่มีความใกล้ชิดกับสมเด็จพระวันรัตนะครับแล้วก็เคยได้รับการแต่งตั้งเป็นไวยาวัจกรวัดเนี่ยนะฮะ สี่ข้อหาด้วยกันคือฉ้อโกงลักทรัพย์ปลอมเอกสารใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมแล้วก็ฟอกเงินนะครับตรวจสอบเส้นทางการเงินพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีธนาคารของวัดเข้าบัญชีส่วนตัวของนายเนยเนี่ยอยู่หลายครั้งนะครับก่อนที่จะไปแปลงเป็นทรัพย์สินอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรถหรูทรัพย์สินมีค่าต่างๆเฉพาะรถหรูเนี่ยนะฮะตำรวจตามยึดได้เก้าคันนะครับจากการตรวจสอบเอกสารการครอบครองพบว่ามีชื่อของนายเนยเนี่ยเป็นผู้ครอบครองไม่กี่คันและส่วนใหญ่ ชื่อครอบครองรถก็จะเป็นชื่อของบุคคลใกล้ชิดนะฮะอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับว่าบุคคลนั้นเนี่ยมีส่วนรู้เห็นในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์ต่างๆด้วยหรือเปล่านะครับจากการตรวจสอบบัญชีการเงินของวัดในช่วงปีหกสี่พบว่านายเนยเนี่ยเอาบัญชีของ วัดหลายบัญชีเนี่ยนะฮะไปเบิกถอนออกมาเป็นเงินสดอยู่หลายครั้งโดยไม่รู้ว่าเป็นการเบิกถอนเงินออกมาใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วก็ยังใช้โทรศัพท์ในการโอนเงิน ของบัญชีเงินฝากของสมเด็จพระวันรัตและก็บัญชีอื่นของวัดบวรมาใส่ที่บัญชีเขาเองด้วยนะฮะจากการตรวจสอบยังพบว่าในช่วงที่สมเด็จพระวันรัตอาพาธนะครับนายเนยยังใช้อุบายหลอกลวงให้ลงลายมือชื่อในใบถอนเงินแล้วก็เอามาเขียนจำนวนเงินที่ต้องการเองเนี่ยนะครับ นอกจากนี้นายเนยยังให้คนใกล้ชิดของสมเด็จพระวันรัตอีกคนนึงเนี่ยเอาใบถอนเงินไปถอนเงินจากบัญชีเงินฝากของวัดวชิรธรรมาราม แล้วก็ซื้อแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายให้กับตนเองด้วยนะครับจนทางวัดวชิรธรรมารามเจอพิรุธก็เลยร้องทุกข์กล่าวโทษนำมาสู่การออกหมายจับแล้วก็จับกุมตัวนายเนยได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาฮะในช่วงนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการขยายผลเส้นทางในการเงินต่างๆโดยเฉพาะ วัดอื่นๆว่าจะมีส่วน
ค่ะ
ในการที่จะเกี่ยวข้องอย่างไรด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ